มีคุณตาคุณยายคู่หนึ่ง คุณตาบอกคุณยายว่า ทำงานเหนื่อยหน่อยนะ เอาไว้หลังเกษียณจะพาเธอไปดูดอกพิงมอส คุณยายก็ทำแบบนั้นค่ะ เหนื่อยกันมา ยี่สิบ กว่าปีละ ล่าสุดเขาไม่ทำแล้วค่ะ ฟาร์มโคนม และคุณตาทำตามสัญญาคือพาคุณยายไปดูดอกพิงมอส ปรากฏคุณยายดูไม่ได้แล้วค่ะ เบาหวานขึ้นตาสองข้างเลย สิ่งที่คุณตาทำคือเอาดอกพิงมอสมาปลูกในพื้นที่ที่เป็นฟาร์มโคนมอันกว้างใหญ่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เวลานักข่าวสัมภาษณ์คุณยาย คุณยายจะตอบด้วยน้ำเสียงที่มีความสุขมากว่าคุณตาน่ารักจังเลย คุณตา ทำให้มากกว่าที่ขออีก ขอแค่ดูนะ แต่คุณตาเนี่ย โห ปลูกให้ตื่นเช้าขึ้นมายังได้กลิ่นเลยอะ แต่พอสัมภาษณ์คุณตา คุณตาร้องไห้ และคุณตาพูดว่า ถ้ารู้ว่าวันหนึ่งคุณยายจะไม่มีโอกาสได้เห็นดอกพิงมอส ตาจะพาคุณยายไปดูให้เร็วกว่านี้ มันเป็นสิ่งที่เตือนใจเสมอเลยค่ะ เวลาข้างหน้าไม่รู้นะ เหลือเท่าไหร่ แต่วันนี้ดูแลกันและกันอย่างดีที่สุด เปิดเพลงให้ฟังใน Green Wave มาทั้งชีวิต เพลงที่แบบเพราะจังเลยนะคะ ถ้าเราได้เจอกันอีก เพลงไม่เคยนี่เพราะจังเลยนะคะ อย่าฟังแค่เพราะอย่างเดียว เพราะเพลงเหล่านั้นบอกกับเราเสมอว่า มีคนเสียใจกับคำว่าถ้ารู้อย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราจะไม่ใช่คนนั้น